ปี 2568 คนลัคนาราศีกันย์ หลังจากย่ำแย่มาหลายปีจนปีที่แล้วก็เริ่มจะดีขึ้นเบาบางลง โดยในช่วงต้นปีจนถึงเดือนพฤษภาคม ปัญหาต่างๆก็คลี่คลายไปเปราะหนึ่ง แต่ก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของการปฏิสัมพันธ์อยู่ มีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ ต้องยอมเสียเปรียบ บุตรบริวารคนรอบตัว มักนำปัญหาหรือภาระมาให้ หลังเดือนพฤษภาคมไปแล้วจะรู้สึกผ่อนคลายลง แต่ก็ยังมีปัญหาหนักอยู่ แต่ก็มีศักยภาพในการแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆได้ จะมุ่งเน้นจริงจังในเรื่องของการงานมากขึ้น มีงานมีภาระเข้ามาเยอะ จะมีโอกาสดีๆในการทำงาน แต่ก็ยังมีปัญหาในการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยจะถูกบีบคั้นกดดันทำให้รู้สึกอึดอัดเครียดไม่ค่อยมีความสุข แต่ก็ต้องทนเพื่อความสำเร็จในอนาคต โดยสรุปคนลัคนาราศีกันย์ในปีนี้อยู่กลางๆยังไม่เด่นแต่ก็ไม่ถึงกับแย่